เกินคำว่ามนุษย์จะทำไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสิ่งปรุงแต่ง มันไม่ได้มากับเราแต่เกิด และมันก็ไม่ได้อยู่กับเราจนมันตาย มีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ เวียนว่ายตายเกิด เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เป็นสัจธรรมของชีวิต เพราะนั้นอย่าไปยึดติดอะไรมาก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงวันที่เราดับขันมาแล้วมันก็แตกสลายหายไป ไม่มีอะไรมาก
แต่เขาถามหน่อยสิพี่
ทำเยอะๆก็ได้ ยังไม่อิ่มอีก
ถามเลย
เคลียร์ให้มันหมดจานเพื่อน ฉันก็รู้ว่าเธอต้องถามฉัน
ว่า
ไม่ใช่เพื่อนหนึ่ง สมมุติแพร ขึ้น StreamYard กับพี่อุ้มเงี้ย แพรสามารถเอาไลฟ์ เอาไปไลฟ์ช่องแพรได้ไหม ได้ ได้ แต่ว่า วันนั้นคุยกับพี่จุกว่าไง พี่จุกอยู่ไหม เอานึกมันนึกมาน้ำเจ็ดกินไปอึกนึงแล้วเพิ่งนึกได้ ได้แต่ว่า เอ่อ ต้องระวัง ต้องระวังเรื่องมันจะเป็นคลิปซ้ำอ่ะ ถ้ามันเป็นฉากเดียวกันอ่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้น
ช่องปิวนะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าอย่างนั้นต้องให้
ปิวไหม
สมมุติผมเป็นคน สมมุติผมคู่รัก YouTube เป็นคนขึ้นไลฟ์แล้วน้องแพรมาร่วม แล้วน้องแพรก็ตั้งกล้องของน้องแพรไลฟ์ด้วย ถ้ามันเป็นฉากเดียวกัน อันนี้ของผมต้องไปตั้งค่าหลังบ้านว่า เออเหมือนอนุญาตให้ทำซ้ำได้ อ่ะ เหมือนอนุญาตให้ทำซ้ำได้ ก็จะไม่มีปัญหา แต่ถ้าผมตั้งค่าว่าไม่อนุญาตให้ทำซ้ำอ่ะ อันเนี้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้คนที่สองที่สามอ่ะจะโดนเรื่องคลิปซ้ำๆฉันทำตำสับปะรดใส่ตะไคร้อร่อย ตำสับปะรดใส่ตะไคร้ เออ น่า น่าลองว่ะ น่าจะอม น่าจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ มันทำยังไงแวะ แพรหาวิธีทำใน Google ไม่เจอ ทำอะไร StreamYard ขึ้น StreamYard หรืออะไร
น้องแพรก็ขึ้นได้นะไม่เหรอเต็มอย่าง
ไม่ใช่ ที่ขึ้นน้องมันขึ้นกับเราแต่หมายถึงว่าถ้าน้องจะเอาช่องน้องไลฟ์อ่ะ
อ๋อขึ้นกับคุณ
แต่เราบอกตรงนะไม่เก่งนะเรื่องพวกนี้นะ เรื่องไม่เก่งนะ แล้วก็ถ้ายิ่งเป็นใครใช้ระบบ iOS เนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยนะ อืม คือไม่รู้แซบๆอืม
ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ
ถ้าใช้ iOS iPhone นี่ไปไกลๆเลยนะ หันหลังเมื่อไหร่ผมเขวี้ยงลงแม่น้ำเลยนะ ผมไม่ ผมไม่เอา
มันใช้ยากอ่ะ สามทุ่มกว่าแล้วเหรอ
ไม่ใช่ขึ้น StreamYard แล้วไลฟ์พร้อมกัน ก็ มันก็ไม่มีหมายถึงว่าต่างคนต่างไลฟ์เหรอต่างคนต่างไลฟ์มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ อ่าถ้าใช้ Android โอเคคุยกันได้ ถ้าไลฟ์พร้อมกันก็ได้นี่ก็อย่างสมมติเนี่ยสมมติสมมตินี่ขึ้นเป็น นี่สมมติสมมติเป็นเวทีทีมหยาดใช่ไหมแล้วน้องแพรก็ขึ้นมาที่ผมใช่ป่ะ แล้วน้องแพรก็อาจจะเอาอีกเครื่องหนึ่ง ก็ตั้งไลฟ์สด ก็ได้ ก็ทำไปเลย แต่ถ้ามันยุ่งยากก็อย่าทำนะผมก็ไม่ค่อยทำหรอกผมผมผมก็ไม่เคยมีความคิดที่จะทำแบบนี้นะ จริงๆอันนี้พูดจากใจ เออ ใช่ถ้าเจอใช่เจอเรื่องคลิปซ้ำๆถ้าเอาไปแบบไม่ต้องแต่งอะไรเว้นแต่เอาไปแต่งใหม่อืม มันมีการตัดต่อต้องใส่นู่นใส่นี่ไงแต่ว่าก็ไม่ทำ ขนาดไอ้นั่นน่ะที่ไลฟ์สดภาคลิเวอร์พูลนี่มันมันตัดไปตัดมาเหลือ เหลือกี่นาทีนั่นน่ะไอ้นั่นผมก็จะไปตัดหลังบ้านน่ะมันมีโปรแกรมตัดต่อของ YouTube มันโดยตรงผมก็เคยตัดแล้วมันมันเคยได้อยู่สี่ห้าคลิปเมื่อย้อนหลังไปที่นี่ก็จะมาทำอีกรอบนึง
ตัดแล้วหายไปเลยอ่ะ
ไอ้ที่เราจะเอาไว้มันเสือกหายไปไง มันกลายเป็นเราตัดเอาเอาไอ้ที่เราจะเอาไว้ออก เออ จริงๆตอนนี้ก็เนี่ยก็ได้เนี่ย วันหลังชวนพี่อุ้มไปออกไลฟ์แพ้แล้วกันเออได้อย่างนั้นไม่มีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยกำลังพากเนี่ย นี่นี่กำลังไลฟ์ใช่ป่ะเนี่ยกดเนี่ย มันก็จะมีคำว่าบันทึกไฮไลท์เนี่ยเห็นไหม